แห้งเนาะ
ดีเนาะ ที่ตะปีไว้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันยามแลงพี่น้องเก็บผักหวานครับผม
มื้อนี้ ไปแย่ไข่มดแดงมาเนาะค่ะพี่น้อง
ครับผม
<laughs> ไปแย่ไข่มดแดงมาก็ได้หลายเติบค่ะก็เลย
นี่ได้หลายเติบ
มาเก็บผักหวานอยู่สวนน้องเปียวเนาะค่ะ ไปแกงค่ะ
ผักหวานบ้านผักหวานปลูกบ่ได้พี่น้องเป็นผักหวานบ้านหรอกผักหวานปลูกผักหวานป่าแหละแต่ว่าปลูก
จ้าเพิ่นเอามาปลูกน้ำสวนเนาะ ก็เคยเก็บให้พี่น้องเมืองอยู่รอบหนึ่งค่ะ
ดีครับมีผักหวาน
เก็บไปแล้ว
ปลูกผักหวานได้กินนี่
สุดยอดเลย
สุดยอดเด้
แกงไข่มดแดงเนาะค่ะ
ต้นพี่เลี้ยงเพิ่นพี่น้องปลูกไฟต้นแดง ให้เพิ่นขึ้นกับต้นแดงเด้อครับ ผักหวานผักหวานหวานสมชื่อเพิ่นเนาะผักหวานนี่ก็ได้
ยอดกำลังพอแกงเลยค่ะ แกงแบบแกงธรรมดาเนาะค่ะ ก็บ่ได้มีหยังใส่หยังมากมายเนาะแกงแบบลาวๆเนาะค่ะพี่น้อง
พูนทั้งเทิง โอ้ลมเย็นดีเว้ยมื้อนี้
เนาะ
มื้อนี้บ่ฮ้อนพี่น้องบ่ฮ้อนได้2มื้อแล้ว ออกเย็นๆออกเป็นหนาวๆฝนตกทางอื่น
ส่ำนี้ ส่ำนี้อ่อนกินได้เบิดเลยเด้
กำลังงาม
แกง โหดเลยเนาะ
หมดเลย ลวกกินกับป่นก็แซ่บตัว
แม่น
ป่นปลาทูแห้งๆป่นแบบแห้งๆเด้อพี่น้อง
จะออกหวานๆจักหน่อยเนาะรสชาติเพิ่นค่ะติดหวานน้อยๆลวกแจ่วโอ้แซ่บ
หวาน
แจ่วป่นปลาทูก็แซ่บคือกันเด้อจ้ะ
เสียงเขาเปิดเพลงงานแต่ง แต่งงานมื้ออื่นเด้
ยอดเพิ่นบ่ยาวปานใดค่ะ
บ่ทันยาว
ส่ำนี้แหละแซ่บ มื้อนี้ก็ไปแหย่มดแดงมา ใหม่ๆเลยค่ะ แกงผักหวานเหลือง
ยามแลงเสียงนกฮ้องเนาะนกกระเหว่า
ก็หวาน
นกกระเหว่านี่ฮ้องดีคักผักหวานพี่น้อง
ผักหวานเฮาพี่น้อง
ได้แกงหนึ่ง แกงใหญ่หนึ่งไปแล้วนี่
จ้า
เก็บสดๆเดี๋ยวไปแกงสดๆเลยพี่น้อง
แกงสดๆเลยเนาะค่ะเดี๋ยว
แกงสดๆเลย
ไปพ้อกันอยู่บ้านค่ะ
ครับผมป่ะแกงไข่มดแดง
ไปเบิ่งเมนู แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงเนาะค่ะ
เมนูชั้นสูงพี่น้อง
ค่ะ
<laughs> ป่ะเจอกันอยู่บ้านครับ
ไปพี่น้อง จ้า หน่วยอันนี้
มาเดี๋ยวเวลาเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง
จนมืดเนาะ
จักมืด
ก็สิใส่อันนี้เด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ว่าแต่สิซื้อมาทอดบ่แม่นบ่
ทอดไข่ก็ใส่ไข่มดแดงนำจ้ากับแบ่งออกเนาะค่ะ
โอ้ โอ้ ทอดไข่ใส่ไข่มดแดง
แบ่งใส่แกงนำแล้วก็ ใส่ทอดไข่นำค่ะ
นี่พี่น้องล้างแล้วก็เหลือประมาณนี้ก็ถือว่าหลายอยู่เด้นี่ ถ้าเพิ่นซื้อเพิ่นก็หลายบาท
แม่น
ใส่หยังเนี่ยมีอิหยัง
น้ำปลาแดกผงชูรสผงนัว
เนื้อปลาทู
ค่ะ
ตำเครื่องเนาะ
แล้วก็ขนมก่อนให้เขานัวเนาะค่ะ ตำเครื่องเขาก็ใส่ตะไคร้ก่อนค่ะพี่น้อง ใส่ตะไคร้ไปแล้วตำตะไคร้ก่อน
เอาคำมาคือฮ้อนเด้
ใส่เกลือจักหน่อยค่ะ เอา
มองไปเก็บผักหวานคือเย็นๆอยู่
<laughs> คำมาพะนาวนี่ค่ะ
คำมาแล้วฮ้อน
พริกเนาะ ก็สิใส่พริกสดค่ะพี่น้องใส่พริกแห้งพริกสดก็ได้เนาะค่ะแต่สจิมใส่พริกสด หอมกระเทียม ตำแต่พอหยาบเด้อค่ะ ใส่หม้อกันเลยบาด ใส่น้ำน้อยๆค่ะพี่น้อง
ข้าวโพดมาย่างนำเด้อพี่น้องโอ้ยสีเราแหม
โอ้ยบ่แม่นไหม้ ไหม้
อื้อ
คือดำปื้อๆจักไหม้จักดำ
จัก ดำกับแดงแม่มมันสุกคือจั่งใดคือเป็นสี
ฮะ
มันไหม้บ่ <laughs>
ไฟแห้ง
ไฟแห้งโพดหวา
แตกปุๆ
แม่นบ่แม่นเขาดำบ่ แม่นเขาสีนี่เนาะเบิ่งยากแฮงว่ะห่านี่ข้าวโพดตัวนี้เบิ่งยากอีหลี <laughs> ใช้เวลาบ่โดนเด้อพี่น้องแกงผักหวาน
จ้า ใช้เวลาบ่โดนเขาเดียวได้กินใส่เนื้อปลาทูนึ่งเด้อค่ะ แต่จิ้มก็สิใส่เนื้อปลาทูนึ่งแกะเนื้อเขาแล้วค่ะเอากางออกแล้วเนาะค่ะ ใส่ข้างนอกก่อนค่ะ ให้เขานัว น้ำปลาแดกเด้อจ้ะพี่น้อง เสียดายเฮาบ่มีเห็ดใส่เนาะ เห็ดนางฟ้าเห็ดขอนจังซี่ค่ะ
ซื้อเห็ดขอนตลาดมาใส่เนาะ
จ้ะ เดือดสักพักแล้วเฮาก็ใส่ ผักหวานเลยค่ะ โอ้เดือดแห้งเนาะ
ใส่ผงปรุงรสจักหน่อยพี่น้องก็บ่น้อยหลายเติบพู้นแหละ
ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่าบ่
แกงบ่โดนเด้อครับใช้เวลาบ่โดนแกงแนวนี้
เดี๋ยวคัน ซีมเบิ่งค่ะเดี๋ยวจะค่อยใส่น้ำปลาเนาะเพราะว่าเราใส่น้ำปลาแดกแล้วย้านเขาเค็มพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้าย
พระเอกของงาน
ไข่มดแดงจ้ะพี่น้อง แซ่บคัก ไข่เนียนๆเลยเนาะ
ไข่เน้นๆเลย ซ้ำสิกินไปหาแย่เครื่องมือก็ได้กินแล้วพี่น้อง
ไปสู่กับมดแดงว่าซั่น
สู้กับมดแดงเด้อ
เอ้ย มาพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะข้าวแลงเนาะมื้อนี้
ตัวนี้เหลือไว้ใส่ทอดไข่เนาะ
ใส่ทอดไข่ค่ะ
ใส่ทอดไข่ไข่เจียว
อาหารเด็กน้อยเพิ่นว่าไข่เจียว
อาหารเด็กน้อยคนใหญ่เลยสิกิน อู้แต่เสียบพี่น้องมึงนะ สิออกหวานดีเนาะหวานผักหวานเนาะ
จ้ะ
เป็นจั่งใดนี่ ว่าเพิ่นไหม้บ่แม่นดอกนี่เพิ่นบ่ได้ไหม้เป็นแบบนี้เอง สีเพิ่นแบบนี้ นี่เมนูต่อไปทอดไข่พี่น้อง ทอดไข่ใส่ไข่มดแดง
ใส่ไข่มดแดงค่ะพี่น้อง
น้ำพริกกะปิเนาะ พริกกะปิมันสิ ทำกินได้เปลี่ยนจักหน่อย บ่เคยมีผู้ใดทอดไข่ให้คนเบิ่งง่ายๆเด้พี่น้อง
งานเด็กหน่อยใช่ไหม ทอนให้ลูกด้วยค่ะ
โอ้ย อาหารเด็กหน่อยนะเขาทอดไปวัดดีคือหยัง
อาหารพระ
พออยู่ว่าแล้วสั่นดีคือหยังเด้อ
อาหารพระ
เพิ่งยามวันพระเด้อ ถ้ากันทอดไข่ไปวัด ว่าสิยกกระทะสลัดแบบเชฟก็ย้านบ่ได้กิน
ยันฟงออก
ย้านฟงออกข้างเบิด โอ้ตาเสียบจนพี่น้องทอดไข่
หอมห่วยๆเลย
เฮ็ดแบบแขกอินเดียเนาะเอาขนมปังมาโปะๆๆๆใส่เห็นไหมแขกอินเดียเพิ่นเฮ็ดตาเสียบจนว่า ถูกแล้ว
ทอดก็สิบ่ได้งามปานใดดอกเป็นมดแดงไข่มดแดงเพิ่นแตก
โอ้ไข่เจียวร้อนๆพี่น้อง
ตักเขาเลยจ้า
ไข่เจียวร้อนๆ ข้าวร้อนๆเนาะ ตาเสียบมีแต่ไข่มดแดงตัวนี้
ใส่ไข่มดแดงหลายโพด เสียดาย
ปาด เมนูแรกนี่พี่น้อง ต้มแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงแล้วก็ทอดไข่
ใส่ไข่มดแดง ให้ดูไข่มดด้วยค่ะมันนี้
<laughs> มีแต่ไข่กับไข่เลย <laughs> แซ่บบ่แซ่บก็วิเคราะห์เอาเด้อพี่น้อง แต่ว่าของหายากอยู่แล้วนี่สองอย่างนี่
อาหารตามฤดูกาลเนาะค่ะ
ตามฤดูกาลนะครับ แต่ว่าทุกมื้อนี้เพิ่นก็สามารถเลี้ยงได้เนาะมดแดงก็เลี้ยงได้ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันครับผมนี่ อาหารเรา
เขาเลี้ยงน้ำกันด้วยจ้า
แต่ว่า เราได้หุงข้าวบ่หั่นละตอนนี้
<laughs> โอ้ไปเบิ่งหมอเขา
เนาะ กินข้าวแลงพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆโอ้ทอดไข่ใส่มดแดง ใส่ไข่มดแดงแกงผักหวานเรานี่ ข้าวกล่อง
กล่อง หกกล่องเด้อค่ะ
กินข้าวกล่อง
ข้าวกล่องหอมมะลิบุรีรัมย์ค่ะพี่น้อง มา กินข้าวนำกันเด้อจ้ะ ทุกท่าน ชิมมันก่อน จะมันเสียบ <laughs> เขากันคักเนาะเขาว่าเนาะ
สุดยอดแล้วของสองสิ่งนี่
ยอด จ้ะ
อาจสิได้ไปเจอกันอยู่ชัยภูมิด้วยครับผมเดี๋ยวโทรเช็คเบิ่งทางพุ้นกันเนาะ จังหวัดชัยภูมิอำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ
ว่าห
บ่อนที่ไปปีที่แล้วเนี่ยครับผม
มู่อยู่นั่นเนาะ
หมู่สาวกิมเขาเล่าไปได้เมียอยู่หั่น มีผักหวานมีผักสาบ
แซ่บค่ะ
มีดอกกระเจียวมีไข่มดแดงครบเซตเลยอยู่หั่น แซ่บบ่
บ่ค่อยได้กิน ปานใดเลยค่ะเพราะว่า มันหายากเนาะ <laughs> โดนกินเทื่อหนึ่งค่ะ คันเป็นฤดูของเขา
ไข่เจียว
แต่ไข่มดแดง ใส่หลายโพด ไข่เน้นๆจ้ะ เดี๋ยวพี่น้องสิหิวนำ กินให้พี่น้องส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอตัวกินข้าวเด้อครับผม
จ้า
พวกผมสิบ่ค่อยได้กินข้าวให้พี่น้องเบิ่งปานใดดอก <laughs> นอกจาก
ย้าน พี่น้องหิวนำเพิ่นว่า
นอกจากยามมีพี่มีน้องมานอกจากหมู่สาวเจ้ยมื้อนี้มาจั่งสิได้ถ่ายลงคลิปเนาะนี่ก็บ่ค่อยได้ถ่าย
จ้า
อาหารแลงเฮามื้อนี้ก็จะเห็นดีครับผมนี่เนาะก็เป็น
กับข้าวเฮามื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะ
ไข่เจียวครับนี่ล่ะ
จ้าแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง
ใส่ปลาทูนึ่ง
ใส่เนื้อปลาทูนึ่งเนาะค่ะ
ชอบก็กดไลค์กดแชร์เด้อครับผมถ้าชอบถ้าใช่ก็กดไลค์กดแชร์พี่น้องก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ได้ดีเซอร์มาตลอด
จ้า
4-5 ปีที่ผ่านมาเนาะ FC ก็ ยังเหนียวแน่นคือเก่าเด้อครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ